จะมาดูการปรับตั้งค่าตัวป้ายนะครับ เมื่อต่อกับเครื่องชั่งอยู่และเครื่องชั่ง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ กิโลนะครับ และจะขึ้นเลขเวลาลูกค้ากดที่สวิตช์สองนะครับ ที่หลังป้ายนะครับ ตัวป้ายก็จะขึ้นเลขเดือนมาให้เราตั้งนะครับ ต้องการเปลี่ยนก็กดที่สวิตช์หนึ่งครับผม สวิตช์หนึ่งจะเป็นสวิตช์สำหรับเปลี่ยนตัวเลขของทุกการตั้งค่านะครับ สวิตช์สองจะใช้สำหรับบันทึกค่าและไปตั้งค่าหลักถัดไปนะครับ เมื่อได้แล้วกดสวิตช์สองครับ ก็จะขึ้นเลขวันครับ วันที่สิบเก้าครับ ถัดจากนั้นก็เป็นเลขปีคศครับผม ถัดจากนั้นก็จะเป็นเลขนาฬิกาครับผม สิบนาฬิกา ถัดจากนั้นจะเป็นเลขนาทีครับ ถัดจากนั้นก็จะเป็นเลขค่าความสว่างครับผม ปรับได้ทั้งหมด ยี่สิบ ระดับครับ ผมจะเพิ่มค่าความสว่างเป็น สิบสอง นะครับ แล้วกดสวิตช์สองถัดไปนะครับ ถัดไปจะเป็นการตั้งค่า T นะครับ ใช้สำหรับโหมดชั่งแบบจับเวลานะครับ ตั้งไว้ ศูนย์สาม ครับ L ตั้งไว้ ศูนย์ห้า ครับ ค่า H จะเป็น เป็นค่าสำหรับเลือกโหมดการใช้งานนะครับ ปรับได้ทั้งหมด แปด โหมดครับผม ปกติใช้อยู่ที่โหมด สาม ครับผม แสดงเวลาและน้ำหนักนะครับ เมื่อกดสวิตช์สองถัดไปก็จะออกจากการตั้งค่าครับ จะขึ้นเลขเวลาปกติขึ้นมานะครับ จะพร้อมที่จะใช้งานครับผม สนใจติดต่อบริษัท JJJ LED ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ สาม ห้า สาม เก้า สอง สอง ครับ